สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้คิมหันพามาชมรถ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี คันนี้ รับรถไปปีกว่าแล้วครับ เป็นรถเงินสดครับ ซื้อกับคิมหันไปนะครับ ก็เบื้องต้นขับรถผ่านมาครับ ก็เลยจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นก็เรื่องของการปรับตั้งคลัตช์นะครับ นี่นะครับ จังหวะนี้ได้เลยนะครับ ขับรถผ่านมาพอดีครับ คลัตช์ตรงนี้นะมันแข็งครับ คลัตช์แข็งมากครับ ก็ต้องปรับตั้งใหม่นะครับ เรามาดูวิธีปรับตั้งคลัตช์ให้มันพอดีกันนะครับ มานะครับ มาดูว่าต้องทำยังไงครับกันบ้างครับ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือก่อนเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยครับ อ่าเจ้าของรถมาแล้วนะครับ ใส่ถุงมือแล้วครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คลัตช์แข็งแห้งครับผมอ่าคลัตช์แข็งครับผม
ผมรู้ละเหยียบจนสปริงหักแม่
อ่า โอ้เดี๋ยวผมตั้งให้ครับผมเดี๋ยวผมตั้งให้มาดูด้วยกันครับว่าปรับตั้งครับปรับทำยังไงกันบ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับคิมหันจะถอดปิ้นตรงนี้ออกก่อนนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ นะครับ มันจะมีปิ้นตรงนี้อยู่นะครับ ถอดปิ้นออกก่อนนะครับ อ่า ถอดปิ้นออก นะครับ ถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ อ่ะฝากไว้ตรงนี้ก่อน ถอดแหวน นะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ ตรงนี้นี่ยางแน่นเลยครับผมต้องส่งออกครับ ต้องส่งออก จะส่งออกยังไงล่ะทีนี้ ต้องมีค้อนนะครับ ส่งถ้าจะดี นะครับ ส่งสลักตรงนี้ออกไปก่อนครับ แข็งเป๊กเลยนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าของคิมหันนะครับ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้คิมหันจะ แวะตรวจเช็คให้ได้นะครับอืมถ้าเป็นลูกค้ามาซื้อมาจากที่อื่นนะครับ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ ว่าเขาจะดูแลดีแบบนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าทำเอาเอาหน้าเอาตาอะไรนะครับผม ทำเอาลูกค้าเนี่ยครับผม ออกก่อนครับ รถไม่ค่อยได้ตั้งคลัตช์ก็จะแข็งครับจำเป็นต้องตอกออกครับ แต่ถ้าเราตั้งตั้งแล้วตั้งแล้ว ก็จะเข้าออกง่ายครับ ตรงนี้ต้อง อ่ะหลุดแล้วครับ โอเค สลักหลุดแล้วนะครับ นี่ นะครับ อันนี้สลักนะครับ แล้วก็เราก็จะคลายตรงนี้ลงนะครับ คลายขามันลงนะครับนะครับ มันจะคลายขามันออก ทำให้มันยืดครับ ทำให้มันยืดครับ ทำให้มันยืด ออกมาสักสามเกลียวสี่เกลียว อืมแล้วก็ตัวนี้สปริงคลัตช์ขาดด้วยครับนี่ครับปกติจะมีสปริงอยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวจะมาใส่สปริงให้ใหม่ เบื้องต้นลองก่อนครับ ลองไว้ระยะนี้ดู อ่า เดี๋ยวใส่สลักไว้เหมือนเดิมครับใส่ปิ้นไว้เหมือนเดิมนะครับ ใส่แหวนลงไป สอดปิ้น ล็อก อ่านะครับ ง่ายๆครับตั้งตั้งคลัตช์ง่ายๆครับ ปรับตั้งคลัตช์ ก็ อันใดที่มีรถไถอยู่แล้วนะครับรถไถจอห์นเดียร์นะครับรุ่น รุ่นเอ่อสี่สิบแรงม้า สี่สิบห้าแรงม้านะครับแล้วก็ห้าสิบแรงม้านะครับ ที่เป็นซีรีส์ D นะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ ในรุ่นซีรีส์ D นะครับ ก็ปรับตั้งลักษณะอย่างนี้แหละนะครับปรับตั้งเหมือนกันหมดเลยนะครับ นะครับนี่ก็ปรับตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ลักษณะ คลัตช์มันจะดิ้นได้ประมาณนี้ตัวนี้ไม่มีสปริงเดี๋ยวไปยืมมาจากฝั่งโน้น ปกติคิมหันก็จะมีสปริงคลัตช์เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปยืมมาจากฝั่งนู้นมาดูกัน วิธียืมนะครับยืมยังไง ยืมสปริง เบรกไปใส่คลัตช์ครับ นี่ มันจะมีอยู่สองตัวครับเรายืมไปตัวหนึ่งครับ อ่ะเราจะยืมไปตัวหนึ่งไปใส่
พังไปหมดไปใกล้หมดไปพัง
ไปใส่คลัตช์ครับ เดี๋ยวถอดออกก่อนแป๊บหนึ่ง ยืมไปก่อนครับ เดี๋ยวจะส่งมาให้ลูกค้า ไปสักสามสี่ตัวนะครับสปริงคลัตช์นี่จะหมดเร็วครับขาดเร็วนะครับสวัสดีครับคุณยายครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่า
อันยังล่ะ
มาเบิ่งรถไห่ครับ
จ้ามาเบิ่งไห้ติ
กายทางมากก็เลยแวะเบิ่งไห่ครับ
เออแวะไห้แน่มันเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวใส่สปริงคลัตช์เข้าไป
อีหยังเป็นยังไง
นะครับ
ไกลมากก็มาเบิ่งสั่นเลยแม่เนาะ
ครับผม
มาเบิ่งไห้ก็ดีใจเด้
ครับแมนอยู่ครับ
ว่ามันห่างมันหยัง มันยินแต่ว่ามันยินเลยเข้ามาจ้ะ
อ่ะ เรียบร้อยนะครับอ่ะใส่สปริงคลัตช์แล้วนะครับอ่ะเรามาดูระยะคลัตช์ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับนี่ดูครับ ระยะคลัตช์ดิ้นได้ครับประมาณนี้แหละนะครับ พอดี นะ เดี๋ยวก็ให้ลูกค้าไปลองใช้งานดูนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับการแวะดูแลลูกค้านะครับแนะนำการ ใช้งานเบื้องต้นนะครับแนะนำการดูแลรักษารถเบื้องต้นนะครับก็อย่าลืมนะครับตรวจเช็ค ระยะคลัตช์ให้ดีนะครับนะครับระยะที่พอดีครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ดูแลลูกค้าเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็จะเช็คส่วนอื่นๆต่อนะครับวันนี้ก็ในคลิปนี้ก็จะบอกในส่วนของคลัตช์นะครับในส่วนของการตั้งระยะคลัตช์นะครับเดี๋ยวคิมหันจะได้เช็คอื่นๆอีกหลายๆอย่างอยู่นะฮะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ